ทำไมตุ๋ยมี item ใหม่ๆเยอะเลยอ่ะ
เติมเลย พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินให้ไปขโมยเงินพ่อแม่มาเติมอ่ะ
ตอนนี้เราไม่เหลือสักกระบาทแล้วนะ
ตุ๋ยต้องเอาเงินคืนมาให้ได้นะ
เขาโกงดาก้าไหมของแท้ปะเนี่ย
คนเดียวกัน ของแท้ครับผม
ซื้อมาจากไหน
เฮ้ยเดือนนี้ช็อตจริงๆนะเนี่ย จะมีวิธีไหนหาเงินง่ายๆเร็วๆบ้างเนี่ย ลองหางานดูในเน็ตก่อนแล้วกัน อืม โอ้ย นี่สมัครไปตั้งหลายที่แล้วนะเนี่ยทำไมมันไม่มีใครรับเลยอ่ะทำไมอ่ะ โอ้ย ก็ยังมีวิธีนั้นอยู่นี่นา
ไปเปิดไปเปิดก่อนไปเปิดก่อน
โดนแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมตุ๋ยมี item ใหม่ๆเยอะเลยอ่ะ
นั่นสิได้ทำไงอ่ะ เราเล่นมาตั้งนาน เลเวลเรายังไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เฮ้ยตุ๋ยสอนเราเล่นมั่งดิ
<laughs> เงินมีไว้ทำไมอ่ะแก้ปัญหาสิเติมเลย
แล้วซื้อยังไงอ่ะสอนหน่อยดิ
เฮ้ย มันแพงมากเลยไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่ถ้าเกิดว่านายมี item ดีๆหรือแบบของ rare แล้วนายขาย ไอ ดีอ่ะมันก็ได้ราคาสูงนะอยากเติมปะล่ะเดี๋ยวเราสอนแบบออกจากเกมอ่ะนี่นายก็เข้าไปเติมในเพจนี้สิเติมครั้งแรกนะเขามีส่วนลดให้ด้วย
เอาแม่อับดุล
เอาก็ได้เผื่อโหดขึ้นคราวนี้ทำไง
ก็ ก็อยากลองอ่ะนะ แต่กลัวแม่ว่า
โอ้ยเด็กน้อยก็อย่าบอกแม่สิไม่บอกแม่แม่จะรู้หรอหึ
อ่ะ
อ่ะ
ลองดู
ลองดู
เฮ้ยตุยเพจที่นายแนะนำอ่ะ ดีมากเลยนะ ราคายังถูกอีกด้วยแถมเขายัง up level ให้เราด้วยอ่ะ
จริง ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าเล่นเองเยอะเลย
นั่นดิค่อยเล่นสนุกหน่อย
เฮ้ยแข่งกันป้าเราเลเวลสามสิบแล้ว
เฮ้ย เหมือนกันเอาดีเอาดี
เฮ้ยเรายังไม่ถึงเลย
ใช่เราก็ยังไม่ถึงเลย
รอด้วยดิ
รอรอเราด้วย
รอด้วย
เออเอามานี่เดี๋ยวเราช่วยเล่น
งั้นเราช่วยดาก้าแล้วกัน
อืมมา
ฆ่ากูเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย อึดจัง
นี่ยิงเลย
เฮ้ยมันอึดเกินเฮ้ยวันนี้มันมีโปรนะร้อยเก้าเก้าได้ item เยอะเลย
เฮ้ย
นี่
เอาดิเอาเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอา
เอาเลยซื้อเลย
เออซื้อเลย
เอาเลย เฮ้ย แล้วว่าช่วงนี้เพจมันดูแปลกๆอ่ะ
อืมเราก็ว่ามันแปลกๆ เติมได้นิดเดียวและแพงขึ้นด้วย
ใช่ใช่เมื่อก่อนอะเติมหนึ่งร้อยบาทได้ตั้งสามร้อยคูปอง แต่ตอนเนี้ยเติมหนึ่งร้อยบาทได้แค่ร้อยคูปอง
อืม สงสัยเราเติมเยอะไปอ่ะ เจ้าของเพจคงเหนื่อยเขาเลยเพิ่มราคาขึ้น
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เราเติมเงินจนหมดตัวแล้วนะเนี่ย
ตุ้ยลองแชทถามเขาดิ
โอเค โอเค เฮ้ย พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินให้ไปขโมยเงินพ่อแม่มาเติมอ่ะ
โอ้โหเกิน
ลองถามเขาสิลดให้หน่อยได้ไหม
โอเค เฮ้ย พี่เขาด่าพวกเรามาเป็นชุดเลยอะเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงิน ให้กลับไปกินนมนอนไป
โอ้โหแรง
มาก
เขาด่าเรามาแบบเนี้ยยอมไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจัดการเอง
โอ๊ยเด็กผี โอ้ยรำคาญจริงเด็กพวกนี้ต้องเติมเกมให้ up level ให้อีกต่างหากแค่เนี้ย ขอเงินเพิ่มขึ้นนิดหน่อยอะด่ากันทำไมอะรู้ไม่เข้าใจ ได้ เดี๋ยวแม่จัดให้ เริ่มขี้เกียจมาเถียงด้วยละ ปิดเพจหนีเลยดีไหมเนี่ย เอ๊ะ ก็บล็อกไปเลยดิ กลัวทำไม
เฮ้ยเขาบอกแล้วว่า
ตุ๋ยต้องเอาเงินคืนมาให้ได้นะ
ใช่ ตอนนี้เราไม่เหลือสักกระบาทแล้วนะ
ดาก้าวันนี้พ่อมาส่งเนี่ยดาก้าห้ามโดดเรียนอีกนะ ครูเขายังทำโทษดาก้าจากคราวที่แล้วเลยเข้าใจไหมลูก
ครับ
โอเคนะ อยู่โรงเรียนแล้วเป็นเด็กดีครับผม
เอ่อ พ่อครับ
ว่าไงดาก้า
ผมขอเงินค่าขนมได้ไหมครับ
อ้าว ก็เมื่อวานพ่อให้ไปสองร้อยแล้วไง ทำไมมันหมดอ่ะ
ก็พอดีเดี๋ยวนี้ดาก้าหิวครับ
เหรอแล้วดาก้าใช้เงินหมดสองร้อยเลยเหรอ
ครับ ผมกินอาหารเยอะครับ
แต่ปกติดาก้าเนี่ยไม่เคยกินวันละห้าสิบนะสองร้อยเนี่ยดาก้าบางทีอะอยู่ได้ตั้งอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ดาก้ามีอะไรจะบอกพ่อเปล่า เอาเงินไปทำอะไรอะลูก
เออ
ดาก้าไปทำอะไรมาอีกเนี่ยหืม
แต่พ่ออย่าโกรธผมนะครับ
อ่าพ่อสัญญาว่าพ่อไม่โกรธ
พอดีเพื่อนผมชวนซื้อ item ในเกมครับ
ดาก้าเอาเงินไปเติมเกมเหรอเนี่ย
ครับ
ใครเป็นคนชวน
เพื่อนผมครับ
ดาก้าอย่าทำอย่างนี้นะ พ่อบอกแล้วหลายครั้งตั้งแต่อยู่ที่บูดาเปสต์อะว่าห้ามเอาเงินไปเติมเกมดาก้า ไหนพ่อขอดูหน่อยซิว่าดาก้าเนี่ยไปเติมเกมกับเพจไหน
เนี่ยเนี่ย
ไอ้หน้าตาคนขายก็ดูออกจะดีนะแต่เขาโกงดาก้าไหม
ก็นิดนึงครับ
อ้าวเขาทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะดาก้าไปเติมเกมแล้วเขาโกงเหรอ
เขาแค่ทำราคาให้มันเยอะขึ้นนะครับให้มันแพงขึ้นนะครับ
หึ เฮ้ยเงินเข้าตั้งแต่เช้าเนี่ยนะเฮ้ยสั่งเกมนัดเอาตอนบ่ายด้วย โอเคเตรียมตัวเอาของไปให้ลูกค้าดีกว่าแลดูไม่เรื่องมากด้วยโอนเงินให้อย่างเงี้ย เอาไปดีกว่า เอ๊ะ ถึงแล้วนี่นะโทรบอกพี่เขาเลยดีกว่า แต่เดี๋ยว แอปเสียงดีกว่าจะได้ดูน่าเชื่อถือฮัลโหลครับพี่ครับผมอยู่ตรง สวนแล้วครับผมเนี่ยครับมันจะมี บันไดสีส้มๆอะครับ เดี๋ยวเจอกันตรงนี้เลยนะครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอะครับผมอยู่ตรงตึกที่มันมีบันไดสีแดงขึ้นไปประมาณ สามสี่ ชั้นนะฮะอ๋ออยู่นะตรงนั้นโอเคครับนี่ผมเห็นคุณละ เนี่ยครับคุณอยู่นี่โอเคครับเดินมาเลยฮะอ่านี่ Xbox ที่ผมสั่งนี่
ครับผม
Xbox One S นะเมื่อเช้าผมเออโอนเงินค่ามัดจำให้คุณแล้วเมื่อเช้าได้รับยัง
เรียบร้อยครับผม
เอ๊ะแต่ดูแปลกๆนะเพราะว่าหน้าตากับรูปลักษณ์ของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนคนที่อยู่ในหน้าเพจ Facebook ที่ขายเลยอะ ผมขอดูหน้าคุณนิดนึงได้ไหมเพื่อเปรียบเทียบกับรูปในโปรไฟล์ของคุณ ในเฟซครับ
มันจะดีเหรอครับช่วงนี้หน้าผมเป็นสิวนิดหน่อยอะครับ
เหรอไม่เป็นไรขอดูหน่อยได้ไหมเพราะเนี่ยตัวจริงเนี่ยมัน แปลกๆมันไม่เหมือนที่ผมคุยกันในเฟซครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับผม
เอ๊ะ ไม่เหมือนเลยอ่ะคนละคนเลยอ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เอ่อสงสัยใช้ฟิลเตอร์เยอะไปหน่อยอะครับใครก็ใช้รูปจริงกันพี่เดี๋ยวนี้ฮะ
อ้วนคิดอะไรเนี่ย ไม่เนียนเลยอะได้แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขาย Xbox ให้ผมเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่รับโอนเงินเมื่อเช้าอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะโอนเงินที่เหลือให้คุณเท่าไหร่นะครับ
อ่าแปดพันครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวคุณเอา Xbox มาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมโอนเลยนะแต่คุณแน่ใจนะเป็นคนเดียวกัน
ครับคนเดียวกัน
ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้ครับผม
ซื้อมาจากไหน
ครับ
สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อ้าวคุณตำรวจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมต้องขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่สอนอหน่อยนะครับ เนื่องจากมีผู้ปกครองโทรแจ้งผมว่าคุณได้ทำการหลอกเด็กให้เติมเงินผ่านทางออนไลน์ แล้วคุณก็ไม่ทำตามข้อตกลงให้กับเด็ก ๆนะครับ
ถูกคนเปล่าคะ
ไม่ต้องเดี๋ยว
น่าจะไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันก่อน
ไม่เอาค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปคุยกันที่สอนอก่อน ไปแล้ว ไป
เฮ้ยนั่นคนที่เอาเงินพวกเราไปนี่
ถึงว่าล่ะเขาบอกว่าเด็กผี
ไปเอาเงินคืนกัน
ไปคุยกันก่อน นี่เด็กๆฟังไว้นะที่หลังเนี่ยก่อนจะโอนเงินหรือจะซื้อของออนไลน์เนี่ยต้องมีสตินะแล้วก็จำไว้ด้วยว่าของถูกและฟรีมันไม่มีอยู่จริงนะครับ
จะเอาตังค์จากไหนมาให้คืนเรา
มาเร็ว
ทั้งเสื้อทั้งหมวก
มา
แว่นตาเดี๋ยวแล้วหมวกซะละ หมวกซะละ
มาเร็ว
ไม่ได้ มันก็มี เฮ้ยรำคาญเลยเด็กพวกนี้เนี่ย อัพเลเวล
เฮ้ยเราว่าเพจช่วงนี้มัน
เพจ
เราว่าช่วงนี้เพจเพจ
แพงขึ้นแล้วก็เติมเงินไม่ได้เอ้ยอืมเราก็ แพงขึ้นแล้วก็ซื้อ item ก็ ไม่ค่อยเยอะได้นิดเดียวแพงขึ้นและ item
เรียบร้อย ไปทำที่นอน ให้กลับไปกินนมนอนไป ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินมาเติมให้กลับไปกินนมบอก จะกลับไปแล้ว เฮ้ยเขาด่าเรามาแบบเนี้ย อะอะไรนะแต่แบบเนี้ยเรายอมไม่ได้นะ ไม่โกรธ เขาบล็อกแล้วว่า
ตุ๋ยต้องเอาเงินคืนทำมาคืนทำมาคืนทำมาให้ได้นะ
โอ้ยตุยตุยทำไมต้องก้มขนาดนั้นด้วย เดี๋ยวเราจัดการเอง
ต่อยเขาเลย
เฮ้ยมันแพงมากเลยมากเลยมากเลยไม่ใช่หรอ
ฟิว
นั่นสิ
ฟิวซอน
เราเล่น เราเล่นมาตั้งนานเราไม่เคยเว้นขึ้นเลยเราเล่นมาตั้งนานเว้นเรายังไม่ไปไหนเลยเราเล่นมาตั้งนานแว่นเรา เราเล่นมาตั้งนาน เลเวลเรายังไม่ไปไหนเลยอะ เราเล่นมาตั้งนานเลเวลเรายังไม่ เราเล่นมาตั้งนานเลเวลเราไม่เราเราเรา เลเวลยังไม่เราโอ้โห
แล้วซื้อยังอ่ะอ่ะอ่ะ แล้วซื้อยังไงอ่ะสอนเราดิ
โถเด็กน้อยก็แอบแม่สิเอ้ย
อย่าบอกแม่สิถ้าไม่บอกแม่จะรู้
อ่ะ
อ่ะลองดู
เฮ้ยแข่งเป้า เอาเอ้ยขอโทษพี่ เอาโซนิกเป็นแดก
หายยัง ยังยังไม่หายเลย
หายแล้วหายแล้ว
นั่นดี เขาเคยเล่นนั่นดี นั่นดีค่อยเล่นสนุกกัน นั่นดีค่อยเล่นสนุกหน่อย
อือฮึ
ผมอยากเอา item มากเลยครับมันสวยดีครับ
ครับ What's the next อะไรต่อไป
อุ้ยเงินเข้าแต่เช้าเลยเหรออุ้ยลืม
Action Action
ไอ้อ้วนนี่ทำอะไรไม่เนียนเลย
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เนียนเลยอ่ะ
ไอ้อ้วนคิดอะไรของมัน ไม่เนียนเลยเนี่ย
ว้าวมาอีกแล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะโอนเงินที่เหลือให้คุณนะเท่าไหร่นะครับ
คนเดียวกัน
ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้ครับผม
ซื้อมาจากไหน เฮ้ย กล่องเปล่านี่ว่ากล่องเปล่านี่ว่ากล่องเปล่านี่ว่า
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย